สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ตุ๊กสิพาเฮ็ด ไก่เทอริยากิเด้อค่ะ แม่ตุ๊กเห็นขึ้นฟีดแล้ว
โอเค
เฮ็ดขายกะคือสิเข้าท่าค่ะรูปร่างหน้าตาเพิ่นก็เป็นตาแซ่บเนาะนี่แม่ได้อ่าสะโพกไก่มาสองสะโพกจ้าแม่กะแล่แล้วแล่ลักษณะนี้เนาะจ้ะพี่น้องอย่าให้เพิ่นหนาคักเด้อจ้ะเพราะว่าเราต้องเอาไปดาดกระทะเนาะนี่ละแม่ก็จะเอาเกลือทาก่อนเด้อจ้ะแต่ก่อนที่เอามาแล่นี่ค่ะแม่ตุ๊กแช่น้ำเกลือไว้เป็นเกือบชั่วโมงแล้วค่ะอ้าวแม่ตุ๊กจะเอาลง
มาก
ดาดกระทะเด้อจ้ามือเจ้าเอาทั้งหนังลงก่อนเด้อค่ะใช้ไฟอ่อนก่อนเด้อจ้าพี่น้องขยับไปขยับมาเพื่อบ่ให้หนังเพิ่นติดกระทะเนาะจ้ะเวลาน้ำมันเพิ่นออกเฮาจังค่อยเร่งไฟขึ้นน้อยๆก็ต้องเห็น เริ่มเคียงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่จะเอาขึ้นก่อนเด้อจ้าเราจะมาละลายซอสอีกทีนึง อันนี้จะเป็นซอสโชยุเด้อจ้าหาช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องอ่าน้ำเปล่าเด้อจ้าครึ่งทัพพีสามช้อนโต๊ะอ่า ซีอิ๊วขาวจ้า สามช้อนโต๊ะจ้ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวด้วยจ้าสี่สิบกรัม ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาจ้า ส่วนนี้บ่มีสูตรรสเด้อจ้าพี่น้อง อ่าเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายก่อนเด้อจ้า พระเอกอยู่หมองนี้เด้อจ้าซอสเทอริยากิเด้อใส่ลงไป สามช้อนโต๊ะจ้า แล้วแม่ก็จะใส่งาลงไปด้วยจ้างาขาวนี่เอาตามใจชอบเขาเด้อพี่น้อง แม่ก็จะใส่ไก่ลงไปด้วยจ้า เป็นหมูก็ได้เด้อค่ะพี่น้องแต่หมูแม่บอกว่าแม่ให้ขอเป็นหมูสามชั้นเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นจะได้บ่แข็งเนาะจะได้มีมันติดหรือว่าเป็นส่วนคอย่างก็ได้ค่ะตรงคอหมูย่างจะมีมันติดค่ะพี่น้องจะเฮ็ดให้ฟูนุ่มบีบฮะ
จ้ะ โอเค
ฉ่ำมาก ไก่นุ่มมากพี่น้อง แม่ตุ๊กเอาแช่น้ำเกลือค่ะ ไก่ฉ่ำแล้วก็นุ่มเด้งนะคะ
อือหือ
น้อย
ฉ่ำมาก <chuckles>
ไหนแม่ขอชิมเด้อ อดชิมไปได้ อืม
อืม
ก็แซ่บแท้
นุ่มไหมแม่
นุ่มมากอ่ะอ๋อก็แซ่บแต่
<chuckles>
ถ้าหมูเนาะ หมูสามชั้นกับแม่ว่ากับเขาทา โอ้ยเฉพาะเขาเห็ดขายได้ละแม่ไอ้ละมันนุ่ม โอ้แซ่บอ่ะ อ้าวตบท้ายด้วยนี่จ้า
ซอสอะไรจ๊ะ
ซอสเทอริยากิจ้าตอนท้ายนะจ้า อือหือ อือหือ สู้ฟัน
รสชาติ
นุ่มมากรสชาติ หวานน้ำลูกเข้มตาม เพราะว่ามีน้ำตาลกับซอสเนาะ เพิ่นจะเข้มข้นคล้ายๆซอส หอยนางรมบานทั้งลูกแต่ไม่ข้นขนาดนั้น
อืม
อืมแล้วก็ไม่เค็มขนาดนั้น มาตัดกับน้ำตาลกับ อ่า ผงปรุงรสอันนี้บ่มีสูรสด้วยค่ะแซ่บ เหมาะสำหรับเฮ็ดขายเด้อพี่น้องแม่ตุกแนะนำเลยค่ะเฮ็ดข้าวกล้องเฮ็ดใส่อ่า ถ้วยโฟมหน้าโรงเรียนนะคะ แบบน้องๆนะเวลาตอนเช้าเพิ่นรีบเร่งแล้วกินง่ายด้วยลูกเนาะเป็นเมนูที่สั่งรายได้ได้เด้นี่แล้วก็ บ่ถ้าบ่เอาไก่เอาหมูก็ได้ค่ะ สลับกันหมูไก่คู่กันไปก็ได้มุเจ้าสังเกตเมืองทุกคลิปที่ถ้าแม่เฮ็ดอ่าเกี่ยวกับปีกไก่หรือว่าเกี่ยวกับไก่สิบอกลูกเลยว่าเดี๋ยวแม่ขอแช่น้ำเกลือก่อน เพื่อจะอมน้ำไหมค่ะฉ่ำน้ำก็แม่ตุกบีไปเมืองล่ะไปเฮ็ดเมืองเลยจ้าเด้อแซ่บอ้าวแม่ตุกการันตีเลย อันนี้ก็สิไปกินกับเขาอีกจักตอนได้ดิติดใจ อ่าไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ขอ